โลสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมในวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมเรียวช่อง Scoop อีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันใน map Scoop World นะครับผมพอดีว่าตอนนี้ผมได้รถเมล์คันใหม่มาแล้วนะครับผมนี่นะครับนั่นก็คือรถโดยสารปรับอากาศนะครับรถโดยสารประจำทางปรับอากาศพลังงานไฟฟ้าคันนี้เป็นรถเมล์ EV นะผมนี่เป็น รถเมล์ใช้แบตใช้ไฟฟ้านั่นเองนะครับนี่คันนี้นะฮะนี่คันนี้เป็นสาย8ในตำนานนะผมแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธนะฮะคันนี้นะครับผมนี่ครับคันนี้เป็นสาย8แบบ gen ใหม่นะนี่ก็จะเป็นที่แบบเป็นไฟฟ้าแล้วเนาะของบริษัทเลยนะของบริษัทไทยสมายบัสจำกัดนะครับสีน้ำเงินนั่นเองนะคันนี้นะครับผมนี่นะครับผมสาย8นะผมแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธนะโอ้คันนี้นี่ซิ่งทะลุเลยนะครับผมนะฮะโอเคนะครับนี่ตรงนี้มีทางขึ้นอย่างนี้น่าจะเป็นทางสำหรับรถเข็นเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราลองมาขับรถคันนี้กันเลยดีกว่านะผมว่ารถเมล์ไฟฟ้า EV คันนี้จะแรงขนาดไหนนะครับพอมันเข้ามาอยู่ใน map Scoop ของเรานั่นเองนะครับผมนี่นะฮะใครที่เคยเห็นหรือเคยนั่งรถเมล์สาย8ไฟฟ้าคันนี้ของจริงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมว่าของจริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะผมมาตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนตัวรถแล้วนะครับผมนี่ก็คือรถเมล์สาย8ไฟฟ้านะครับผมนี่คือมุมห้องคนขับนะฮะ มีปุ่มอะไรด้วยเนี่ย นะฮะมันคือปุ่มอะไรมันคือปุ่มเปิดประตูใช่ไหมอ๋อนี่ไงมันคือปุ่มเปิดประตูหน้านะฮะ นี่ นะครับกดสีแดงมันก็จะปิดนะฮะนี่นะปิดแล้วนะฮะนี่นะครับ กดสีเขียวมันก็คือประตูหลังใช่ไหม มีเสียงฟิชด้วยนะครับนี่เปิดแล้วนะครับ นี่นะมีเปิดปิดประตูด้วยนะครับผมนี่สมจริงสมจริงรายละเอียดอะไรอย่างนี้สุดยอดเลยนะฮะแล้วก็นี่เป็นด้านในนะครับนี่เห็นไหมนี่ครับเป็นรถเมล์แอร์ไม่ร้อนนะช่วงนี้หน้าร้อนนะฮะสงกรานต์ทุกคนไปเล่นน้ำที่ไหนกันครับนี่เป็นปุ่มอะไรนะ ผมลองกดมั่วๆดูสิ น่าจะเป็นปุ่มน่าจะเป็นเปิดไฟมั้ง นะฮะมันคือปุ่มอะไรนะครับซึ่งรถคันนี้นะผมซื้อมาจากมาร์ชนั่นเองนะครับผมนี่ นะครับ โอ้ทำโมเดลมาซะดีเลยนะฮะ โอเคนะฮะ นี่ ทะเบียน124691กรุงเทพนะฮะไปเดี๋ยวมาลองดูกันเลยดีกว่านะผมงงนิดนึงว่ามันคือปุ่มอะไรนะช่างมันนะฮะเดี๋ยวค่อยมาลองนะโอเคไปเดี๋ยวเราทำการออกเดินทางกันเลยดีกว่านะตอนนี้เข้าเกียร์ N นะฮะ อุ้ยมันมีเสียงเครื่องด้วยเว้ยเอ้ามันเป็นรถไฟฟ้าไม่ใช่เหรอนะครับไม่เป็นไรนะครับไป เดี๋ยวลองดูนะครับผมไปตรงนี้มีค่ายทหารด้วยนะโหทุกคนมันออกตัวสไตล์รถไฟฟ้านะคือออกตัวเร็วมากเลยนะทุกคน ไปครับลองดูนะฮะลองกดนะฮะนี่เปลี่ยนเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนนะครับ นี่ลองเข้าโค้งโอ้โหดูดิสไตล์รถไฟฟ้านะครับโอ้โห drift เว้ย ชนฟอร์จูเนอร์เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโหย สาย8แรงจริงด้วยโอ้ชนเสาเซเว่นอัดเต็มๆเลยนะโอ้โหเมื่อกี้ซัดโค้งมาแรงไปหน่อยนะทุกคนโอ้พระเจ้าช่วยนะครับไม่น่าเลยไม่น่าเลยไม่น่าเลยเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขี่ยลงไปสิเขี่ยลงไปเขี่ยลงไป <laughs> โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะขออนุญาตกู้ภัยแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขอย้ายรถแป๊บหนึ่งนะฮะโอ้ยฟอร์จูเนอร์คันนี้มันก็แรงไปเว้ย นะเสียงดังลั่นเลยนะฮะ อ้าว เฮ้ยมันผมกดตัว P อยู่แล้วทำไมมันไม่ปลดให้ก็ไม่รู้นะฮะโอ้ยไม่เป็นไรนะฮะ ผมหาวิธีเดินเคลียร์เอานี่ไม่เป็นไร นะครับโอ้ยนี่เคลียร์มาชนไอ้คันนี้เองทุกคนโอ้โหดูดิ โอ้โหเสียงเครื่องรถอะไรก็ไม่รู้ค้างลั่นเลยนะฮะไปครับทุกคนเดี๋ยวเราทำการถอยนะฮะนี่มา ลองวิ่งดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะก็ต้องรอ map Scoop World ของผมสร้างเสร็จก่อนนะฮะเดี๋ยวทุกคนก็จะได้มาขับรถเมล์ไทยๆกันแล้วนะครับผม อ้าวเฮ้ยมันค้างเว้ย นะฮะโอเคถอยไปได้อีกไหมเนี่ย <laughs> คนทำ map นี่งงเองแล้วทุกคนโอ้โหตอนนี้นะฮะเดี๋ยวก่อน มันติดแต่เดี๋ยวผมต้องลงไปเข็นก่อนนะฮะนี่นะครับวิธีแก้รถติดง่ายๆนะครับลงไปเข็นเองนะฮะนี่นะครับเข็นแบบนี้เลยนะฮะ เข็นแบบนี้นะครับนี่ครับนี่ผมก็จะทำเป็นมันจะมีป้ายรถเมล์อยู่นะนี่ตรงนี้มีสะพานลอยนะครับสำหรับคนที่อยู่ฝั่งนี้นะแล้วอยากจะข้ามไปฝั่งนู้นนั่นเองนะฮะนี่นะเนี่ยผมพาเดินดูแมปตัวเองเล่นๆนะฮะ ไปครับไปเดี๋ยวทำการขึ้นไปขับรถเมล์ของเรากันเลยนะตอนนี้น่าจะหายติดแล้วเนาะ ไปครับ มาลองดูความแรงของคันนี้นะก็แนะนำว่าขนาดคนทำแมปเองยังแหกโค้งยังชนได้เลยนะฮะ คนที่เข้ามาแรกๆก็อย่าเพิ่งเลยดีกว่านะครับอย่าเพิ่งซิ่งนะนี่เป็นเข้าเมืองแล้วเนี่ยเห็นไหม นะฮะ นี่นะครับนี่เข้าไปกลับรถหลัง คอนโดตรงนี้ได้นะครับนี่มีอพาร์ตเมนต์เป็นตึกอยู่นะฮะ นี่นะเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับผมเบื้องต้นนะตรงนี้จะเป็นปั๊มปตทนะอันนี้จะเป็นสุดสายนะครับนี่มีปั๊มปตทตรงนี้นะแต่ว่ารถเมล์เราไม่ต้องเติมน้ำมันนะเพราะว่ามันเป็นรถเมล์พลังงานไฟฟ้าเนาะนี่นะครับ โอเคนะฮะไปเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะฮะนี่ตรงนี้มันจะมีเป็นป้ายรถเมล์อยู่นะครับนี่เราจะสามารถจอดได้เนี่ยนะครับปึ๊บจอดนะครับจอดเสร็จปุ๊บก็เปิดประตูนะครับนี่เปิดเขียว2ปุ่มนะครับ นี่นะครับเปิดรับผู้โดยสารต่อให้เราจะจอดเบี้ยวไปหน่อยก็เถอะนะเดี๋ยวถอยมาจอดหน่อยอะ yes นี่นะครับจอดเรียบร้อยนะครับรับผู้โดยสารเสร็จแล้วก็ปิดประตูนะครับ นี่ปิดประตูนะครับนี่นะครับ โอเคคันนี้ขับไม่ยากนะครับนี่เห็นไหมครับกดตัว E เปลี่ยนเกียร์เนาะโอ้มันมีการเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะรถไฟฟ้านะครับสุดยอดนะฮะ นี่นะฮะ นี่แล้วก็เข้าตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็มีป้ายนะครับนี่อีกป้ายหนึ่งนะฮะ yes ป้ายนี้นี่เป็นป้ายของโรงแรมนะครับนี่เป็นโรงแรมนะฮะโรงแรมหรูเลยนะโรงแรมนี้นะฮะรับผู้โดยสารนะเผื่อมีฝรั่งคนไทยขึ้นได้หมดนะฮะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่นะฮะ นี่นะครับรับผู้โดยสารนะฮะโอเคปิดประตูปิดประตู ปิดประตูรวดเร็วนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปรับผู้โดยสารต่อไปกันเลยนะครับ สถานีต่อไปนะครับนั่นก็คือสถานี วัดนะครับนี่นะครับวัด ทุกคนในเกมของเราเนี่ยมี Easter egg ด้วยนะครับเฉลยเลยแล้วกันเนี่ยเห็นไหมเห็นทุกคนเห็นอะไรตรงนี้ไหมเนี่ยมุมเนี่ยนะฮะ <laughs> น่ากลัวไหมทุกคนมีเหมือนทำออกเป็น Easter egg ผีนิดหน่อยนะฮะนี่ นะครับแล้วก็ปิดประตูเลยนะครับ ไปครับไป ป้ายต่อไปนะฮะ เฮ้ยป้ายต่อไปมีแท็กซี่จอดอยู่เว้ยมาขวางทำไมเนี่ย นะฮะนี่อันนี้เป็นสอนอนะครับใช่ไหมครับคุณโอมครับ สอนออะไรก็ไม่รู้ครับผม นะครับอ้าว โอเคนะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นรถเมล์แดงนะมาจอดขวางเราอยู่ด้วยเนี่ยเราจะไปยังไงนะคุณ
เฮ้ยตีด
<laughs> ติด อยู่ที่ skill แล้วครับนี่โอ้ติดเลย <laughs> ต้องลงไปย้ายรถก่อนไหมเนี่ยคุณ รถชนกันจนได้นะฮะนี่
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
กำลังขับรถเมล์ครับรีวิวรถเมล์อยู่คุณ โอ้นี่เดี๋ยวผมเขี่ยอย่างงี้ <laughs>
ฝากติดตามเลย
ได้ครับฝากติดตามช่องนี้ที่โอมด้วยนะครับช่องนี้ก็เป็นช่องเพื่อนผมนะฮะก็รีวิว map ของผมเหมือนกันแล้วก็รีวิวคลิปแนวผมนี่แหละเนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องเพื่อนไว้แล้วก็ทิ้งลิงก์ map นี้ไว้ให้นะครับ โอเค อ้าวเดี๋ยวแต่รถมันไม่ไปแล้วเว้ย เฮ้ยมันติดนะครับมันมีรถมันชนนะคุณนะมันเลยเสียเลยนะเห็นไหม โอเคครับไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะฮะ ลองดูกันต่อนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมอยากทำทางด่วนเหมือนกันนะทำไว้แบบให้ทุกคนซิ่งนะเนี่ยตรงนี้ก็มีป้ายนี้เป็นป้ายสถานีรถไฟนะครับอ้าวชนอีกแล้วเว้ย นี่เป็นป้ายสำหรับสถานีรถไฟนะครับนี่ เอ้ยตรงนี้ผมลืมทำป้ายรถเมล์ไว้เว้ย นะครับ นี่นะครับเนี่ยลองมาลองความแรงคันนี้กันเลยดีกว่านะครับนี่มาลองขับเป็นรถซิ่งเลยนะครับสาย8แฮปปี้แลนด์สะพานพุทธนะฮะ สุดยอดไหมครับสาย8ด้วยนะ ไปครับ เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ โอ้โหดูดิ ซิ่งได้นะครับนี่อันนี้เส้นถนนยังไม่ทำนะฮะขับแบบตัวใครตัวมันใช่ไหม โอเคครับไปนี่ที่เราเพิ่งชนไปเมื่อกี้นะฮะ โอ้โหดู นี่มีทางข้ามรถไฟด้วยเอ้า <laughs> อุ้ยลืมดูนะครับมีคนมาปิดไว้เหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมลองเปิดก่อนลองดูนะครับว่าที่กั้นของเราได้รับความเสียหายไหมเนี่ย เปิดสิ มันยกขึ้นไหมเนี่ย จะยกขึ้นไหม จะยกขึ้นไหมเนี่ย อ๋อแล้วมันจะยกขึ้นยังไงเนี่ยผมลืมวิธีละ อ้าว เวรกรรม ไม้กั้นผมน่าจะเจ๊งไปเลยนะทุกคนน่าจะต้อง ใช้เวลาซ่อมหน่อยนะฮะดูดินะครับเกิดเหตุนะครับผมรถเมล์ชนไม้กั้นรถไฟนะครับพังจนได้เลยนะฮะ โอ้โหสุดยอดเลยนะทุกคน นะฮะ เวรกรรมนะฮะ <laughs> ชนทีนี้ชนพังเลยนะฮะกดอะไรไม่ไปเลยนะรถเมล์ชนเฉยเลยนะฮะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะฮะใครที่อยากมาเล่น map ผมนะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็รอ map เปิดเป็นแบบเต็มๆก่อนนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็คือกำลังทำอยู่นะเห็นไหมทุกคน map มันยัง ล้นๆอยู่เลยนะครับผมก็คือยังทำไม่เสร็จเนาะแต่ว่าผมแบบมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมก็ติดตามช่องผมไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับเลยส่วนช่วงนี้ผมก็เป็นช่วงที่ผมกำลังซื้อโมเดลรถหรือว่าซื้อแบบพวกสคริปต์ต่างๆเข้ามาทำ ใน map ของผมนะครับ ก็บางอย่างผมก็ใช้ที่มันฟรีนะบางอันผมก็ซื้อเอานะฮะก็สำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็ โอเคนะครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะนี่มันสามารถมานั่งเป็นผู้โดยสารได้ด้วยนะ นี่นะฮะเนี่ยมีที่นั่งข้างในนะเนี่ยถึงรถมันจะคว่ำอยู่ก็เถอะนะเนี่ยเห็นไหมนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับโอ้ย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 โอเคนะครับนี่ผมเอาลงมาได้แล้วเนี่ย เห็นไหมนะฮะ โอเคนี่กู้ภัยรถนะเอาไปติดเหล็กกั้นอีกเอ้ย ไปขยับไปยัง โอเคนี่ผมแกะรถเมล์ออกมาได้แล้วนะครับจะได้ไม่ต้องบังรถไฟเขาเนาะ สงสารรถไฟนะฮะ <laughs> ต้องมาเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ นี่นะเอาขึ้นเอาลงนะฮะมันกดยังไงนี่ผมไม่รู้วิธีใช้เหมือนกันเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะ โอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ